สวัสดีครับพี่น้องนะครับ วันนี้นะครับผมพามาดูบ่อแม่พันธุ์แหนแดงนะครับแล้วก็จะมาเล่าให้ฟังว่าเขาทำบ่อแม่พันธุ์แหนแดงกันอย่างไรนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ที่เราเห็นนะครับในวงบ่อนะครับเป็นวงบ่อปูนซีเมนต์นะครับขนาดกว้างประมาณ1 เมตรเนี่ยนะครับ เขาก็ทำ บ่อแม่พันธุ์ไว้นะครับ เวลาปกติการเลี้ยงแหนแดงเนี่ยอยู่ดีๆเนี่ยเขาไม่ได้ไปปล่อยในบ่อปลา นะครับไม่ได้ไปปล่อยในบ่อธรรมชาติเลยนะครับเขาจะใช้วิธีในการทำบ่อแม่พันธุ์เสียก่อนเพราะว่า แหนแดงเนี่ยอาจจะถูกทำลายได้โดยแมลงบางชนิดนะครับเพราะฉะนั้นเราการที่มีบ่อแม่พันธุ์นี่ก็เป็นความปลอดภัยนะครับ ไม่ทำให้แหนแดงเราหมดไปนะครับวิธีทำบ่อแหนแดงนะครับ เริ่มต้นนะครับ นำวงบ่อมาที่ก้นตันนะครับก้นตันนะครับ เราใส่ดินลงไปหนาประมาณ10 เซน ใส่มูลวัวลงไปประมาณ1 กิโลนะครับมูลวัวแห้งนะฮะ1 กิโล นะครับ ใส่น้ำสูงกว่าพื้นดินเนี่ยประมาณ10 เซน นะครับแล้วก็ใส่แหนแดงลงไปประมาณสัก ครึ่งขีดหรือ1 ขีดก็ได้นะครับ แล้วพอผ่านไปประมาณ1 สัปดาห์เนี่ย แหนแดงก็จะขยายเต็มวงบ่ออย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ อันนี้แหนแดงที่กำลังงามมากนะครับงามมากอยู่ในบ่อแม่พันธุ์นะครับเนี่ยเขางามจนล้นขึ้นมาเลยนะฮะสังเกตไหมฮะ งามจนล้นขึ้นมานะฮะ เรายกขึ้นมาดูซิครับว่าเป็นยังไงนะฮะเขามีราก นะมีราก ทำไมเขาเรียกว่าแหนแดงเพราะแหนแดงเนี่ยมันจะมี สี สลายแกมน้ำเงินนะฮะสลายเขาเรียกว่าสีเขียวแกมน้ำเงินอยู่ นะชาวบ้านก็ออกดูว่าเป็นแดงๆก็เลยเรียกว่าแหนแดงนะครับ ประโยชน์ก็คือใช้เป็น ปุ๋ยพืชสดที่ดีที่สุดนะครับปุ๋ยพืชสดที่ดีที่สุดแล้วก็ ใช้ทำอาหารสัตว์นะครับแหนแดงสดเนี่ยนะครับเป็ดไก่หมูวัวควายปลารวมทั้งหอยเชอรี่ด้วยชอบกินแหนแดงมากนะครับฉะนั้นแหนแดงเนี่ยมีประโยชน์มากๆนะครับแหนแดงมีประโยชน์มากๆถ้าใครที่มีพื้นที่พอที่จะทำแบบนี้ได้นะครับผมแนะนำเลยนะครับว่าสวนแต่ละสวนควรจะมีเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเราจะประหยัด ค่าปุ๋ยในการปลูกผักไปอย่างมากนะครับ ใช้แหนแดงแห้ง ใช้แหนแดงแห้ง1 กิโลนะครับผสมกับดิน50 กิโลแล้วก็ปลูกผักผักจะงามมากนะครับ อันนี้เนี่ย เป็นอะไรที่เป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็ประหยัดนะฮะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับ ก็เรียกว่า ไม่ต้องใช้เงินมากนะสามารถที่จะทำได้นะครับ ไม่ต้องเปลืองตังกับหัวอาหารมากมายนะครับ นี่คืออาหารธรรมชาติที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งนะครับ นั้นแหนแดง นะครับ คือคำตอบ ในเรื่อง ประโยชน์สูงและมีความประหยัดนะครับ แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ